ยังมีพระปฏิบัติทางวิปัสสนากรรมฐานอีกหลายองค์ที่พบเห็นพญานาคในหลายลักษณะ พระอริยเจ้าองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของพุทธศาสนิกชนทั่วไปท่านคือ หลวงปู่ชอบฐานสโมซึ่งเป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านได้ประสบเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์เกี่ยวกับพญานาค ซึ่งท่านได้เล่าให้ศิษย์ฟังในตอนหนึ่งอย่างน่าสนใจ
ดังได้ยินมา เรื่องพญานาคเป็นเรื่องราวจากพระอริยสงฆ์หลวงปู่ผู้ได้เดินเดี่ยวธุดงค์ฝั่งลำน้ำโขงเลียบเลาะสายชน พระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ชอบผู้ได้ประกอบกรรมดีมากล้นเล่าเรื่องนาคามาปรากฏตน ลูกศิษย์ทุกคนจำได้ใส่ใจ ขณะหลวงปู่ยืนอยู่ฝั่งโขง ขณะหลวงปู่ยืนอยู่ฝั่งโค้งจะไป ธุดงค์ที่โค้งฝั่งซ้ายไม่มีผู้คน ไม่มีเรือพายพอจะอาศัยข้ามไปฝั่งลาวคืนนั้นในกลดเนื้อกำหนดในจิตก็เกิดนิมิตคลายเมฆกลางหาวมีคนอาสาพาข้ามไปลาวหลวงปู่บอกกล่าวด้วยคำขอบใจกระทั่งรุ่งเช้าแสงทองส่องล่าอันเป็นเวลาปัจจุสมัยเสียงดุว่าวร้องละก้องดงพงไพร ก็มองเห็นใคร ที่ฝั่งทาราพร้อมเรือลำน้อยลอยเข้าหาฝั่งคนนั้นเขานั่งพายเรือมาหา นิมนต์หลวงปู่ขึ้นสู่นาวาพายเรือพามาที่ฝั่งเมืองลาว เรือน้อยลอยเลื่อนเคลื่อนมาช้าช้า เออเออ เรือน้อยลอยเลื่อนเคลื่อนมาช้าช้าลอยลำเข้ามา เลียบเลาะชายเขาหัวเรือฝ่าคลื่นเกยตื้นเบาๆหลวงปู่จึงก้าวลงจากเรือไป หันมาอวยพรบอกคำกล่าวลา แต่ไม่ทราบว่าเรือหายไปไหนทั้งคนทั้งเรือละหายวับลับไป หลวงปู่รู้ได้ ในฌานปรีชามีจระเข้ตัวใหญ่ฟาดหางเสียงดังโผงผางอยู่ที่ริมท่า หลวงปู่รู้แน่จึงแผ่เมตตาขอบใจที่มาส่งฟังเมืองลาวมันจ้องหลวงปู่เหมือนรู้คำคน เออ มันจ้องหลวงปู่เหมือนรู้คำคน พงกหัวตน เหมือนจะบอกกล่าวดำดิ่งหายลับกลับภูมิลำเนา นี่คือเรื่องราว เหตุการณ์ผ่านมา